สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกับคุณครูเตือนใจ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นป .2 กันต่อเลยนะคะ เรื่องที่จะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องส่วนประกอบและหน้าที่ของดอกค่ะ ส่วนของเนื้อหาจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็ไปรับชมกันได้เลยค่ะนักเรียน นะคะนี่คือดอกไม้หนึ่งดอกนะคะหนึ่งดอกประกอบด้วย กิ่งก้านใบดอกนะคะ ซึ่งประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยนะคะ ส่วนแรกเขาเรียกว่าเกสรเพศเมีย เกสรเพศเมียก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ นี่คือเกสรเพศเมียค่ะ เกสรเพศเมียนั้นทำหน้าที่อะไร ก็ทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียค่ะนักเรียน นี่คือเกสรเพศเมีย มีหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนประกอบที่2เราเรียกว่าเกสรเพศผู้ค่ะ เกสรเพศผู้นั้นก็คือส่วนตรงนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ ตรงนี้มีอยู่ 1 2 3 4 5 6 6 ส่วนด้วยกันของดอกไม้ดอกนี้นะคะ นี่คือเกสรเพศผู้ เกสรเพศผู้ก็จะทำหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ค่ะ ต่อไปนะคะ มาดูส่วนต่อไปก็เรียกว่ากลีบดอกกลีบดอกอยู่บริเวณไหน ก็อยู่บริเวณ ส่วนนี้นะคะ ดอกตรงนี้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นดอกตรงนี้นะคะ ที่มีสีสันสวยงามนะคะนี่เรียกว่ากลีบดอก มีหน้าที่อะไร ก็มีหน้าที่ ช่วยล่อแมลงนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันมีสีสวยกลิ่นหอม ช่วยล่อแมลงให้มาผสมเกสร นอกจากนั้นก็ยังมีหน้าที่ในการหุ้ม ห่อหุ้มเกสรขณะที่เกสรเนี่ยยังอ่อนอยู่นะคะ มีหน้าที่ 2-3 อย่างด้วยกันนะคะ ช่วยล่อแมลงแล้วก็ห่อหุ้มเกสรนะคะกลีบดอกเนี่ยที่กำลังยังอ่อนอยู่นะคะ ต่อไปมาดูส่วนประกอบสุดท้ายของดอกกันนะคะ นั่นคือกลีบเลี้ยงค่ะ กลีบเลี้ยงอยู่บริเวณตรงไหนเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกกลีบเลี้ยงก็คืออยู่บริเวณนี้นะคะ อยู่ข้างล่างของดอกนะคะ ดอกนี้ถ้าเป็นดอกไม้ดอกนี้ก็คือส่วนนี้นั่นเองนะคะ ที่เราเรียกว่ากลีบเลี้ยง มักจะมีสีอะไรนักเรียนสังเกตดูนะคะ กลีบเลี้ยงก็จะมีสีเขียวค่ะ มีหน้าที่อะไรก็มีหน้าที่ห่อหุ้มส่วนของดอกขณะที่ยังตูมอยู่ นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีหน้าที่ก็คือป้องกันอันตรายจากแมลงนะคะ มันห่อหุ้มไว้ถ้าดอกที่ยังตูมนะคะห่อหุ้มไว้ แล้วก็เพื่อไม่ให้แมลงเนี่ยมาทำอันตรายกับดอกของมันนะคะ ถ้ามันยังตูมอยู่นะคะ นี่คือหน้าที่ของกลีบเลี้ยงค่ะนักเรียน ทีนี้ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนประกอบของพืชดอกมีด้วยกัน 4 อย่างด้วยกัน เกสรเพศเมียอันนี้นะคะ ต่อไปเกสรเพศผู้ จุด 1 2 3 4 5 6 ตรงนี้ เพศผู้ก็สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ กลีบดอกกลีบดอกที่มีสีแดงส่วนใหญ่จะมีสีสวยๆเพื่อล่อแมลงนะคะ ให้แมลงมาผสมเกสรนั่นเอง แล้วก็ห่อหุ้ม ขณะที่เกสรของมันยังตูมอยู่นะคะ ต่อไปส่วนสุดท้ายสีเขียวๆที่อยู่ใต้ฐานดอกนี้เราเรียกว่ากลีบเลี้ยงนะคะ ป้องกันอันตรายจากแมลงนั่นเองนะคะ ค่ะนักเรียนและก็อันนี้ก็คือครูจะแนบใบความรู้เรื่องส่วนประกอบและหน้าที่ของดอกไม้ไปให้นักเรียนอ่านทบทวนนะคะ หากว่ามีตรงไหนที่นักเรียนยังไม่เข้าใจนะคะ หรือยังสงสัยตรงไหนก็สามารถกลับไปอ่านทบทวนได้นะคะ เกี่ยวกับส่วนประกอบว่า ส่วนประกอบของดอกนี้มีอะไรบ้าง แล้วก็แต่ละส่วนมีหน้าที่อย่างไร ก็เหมือนดังข้างต้นที่ครูได้อธิบายไปแล้วนะคะ เด็กๆ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของใบงานนะคะ ใบงานนี้ก็ให้นักเรียนเติมชื่อส่วนประกอบของดอกไม้พร้อมกับบอกหน้าที่ของส่วนต่างๆให้ถูกต้องนะคะ ดังเช่นใบงานนี้ก็จะเป็นดอกชบานะคะ ดอกชบานี้เป็นดอกครบส่วน ครูก็จะมีลูกศรชี้ไปว่าส่วนบนสุดตรงนี้ เรียกว่าอะไร ตรงนี้ให้นักเรียนเติมชื่อส่วนประกอบนะคะ แล้วก็ข้างล่างหน้าที่มีหน้าที่อะไรบ้างก็เขียนลงไป ตรงนี้เรียกว่าอะไร มีหน้าที่อะไรนะคะ เรียกว่าอะไร มีหน้าที่อะไรนะคะ ก็มีทั้งหมด 4 ส่วนด้วยกัน นักเรียนก็กลับไปทำแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูเตือนก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ